พรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่นี้
พรหมวิหารสี่นี้
เป็นธรรมที่ทำคน
เป็นธรรมที่ทำคน
ให้เป็นใหญ่ในความดี
ให้เป็นใหญ่ในความดี
บุคคลผู้ใด
บุคคลผู้ใด
ถ้าไร้การปฏิบัติ
ถ้าไร้การปฏิบัติ
ในพรหมวิหารสี่
ในพรหมวิหารสี่
เป็นปกติแล้ว
ปกติแล้ว
จะมีอายุเท่าไหร่
จะมีอายุเท่าไหร่
มีตำแหน่งหน้าที่ขนาดไหน
มีตำแหน่งหน้าที่ขนาดไหน
มียศถาบรรดาศักดิ์
มียศถาบรรดาศักดิ์
สูงส่งจากเพียงไรก็ตาม
สูงส่งจากเพียงไรก็ตาม
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ยังถือว่า
ยังถือว่า
ผู้นั้นเป็นคนเลว
ผู้นั้นเป็นคนเลว
ไม่ควรคบ
ไม่ควรคบ
ไม่ควรนับถือ
ไม่ควรนับถือ
ไม่ควรแสดงความเคารพ
ไม่ควรแสดงความเคารพ
พวกข้าทั้งหลาย
พวกข้าทั้งหลาย
จะปฏิบัติตาม
จะปฏิบัติตาม
พรหมวิหารสี่นี้
พรหมวิหารสี่นี้
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นคนดีของพระพุทธเจ้า
เพื่อเป็นคนดีของพระพุทธเจ้า
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
เมตตาความรัก
เมตตาความรัก
ในบุคคลและสัตว์
ในบุคคลและสัตว์
เสมอด้วยความรักตน
เสมอด้วยความรักตน
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
กรุณา
กรุณา
ความสงสาร
ความสงสาร
ในบุคคลและสัตว์
ในบุคคลและสัตว์
อาจจะมีความสงสาร
อาจจะมีความสงสาร
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ถ้าไม่เกินวิสัย
ถ้าไม่เกินวิสัย
ที่จะช่วยได้
ที่จะช่วยได้
จะช่วยเขามีความสุข
ช่วยให้เขามีความสุข
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
มุทิตา
มุทิตา
มีจิตอ่อนโยน
มีจิตอ่อนโยน
ไม่อิจฉาริษยาใคร
ไม่อิจฉาริษยาใคร
เมื่อเห็นเขาได้ดี
เมื่อเห็นเขาได้ดี
จะพยายามทำตาม
จะพยายามทำตาม
ความดีนั้น
ความดีนั้น
เพื่อรับผลความดีนั้น
เพื่อรับผลความดีนั้น
เหมือนเขา
เหมือนเขา
สี่
สี่
อุเบกขา
อุเบกขา
ถ้าสิ่งใดเกินวิสัย
ถ้าสิ่งใดเกินวิสัย
ที่จะช่วยเหลือผู้มีทุกข์ได้
ที่จะช่วยเหลือผู้มีทุกข์ได้
จะไม่ซ้ำเติม
จะไม่ซ้ำเติม
ให้ผู้นั้นทุกข์ยิ่งขึ้น
ให้ผู้นั้นทุกข์ยิ่งขึ้น
จะวางเฉยไว้ก่อน
จะวางเฉยไว้ก่อน
ถ้าโอกาส
ถ้าโอกาส
ที่จะช่วยมี
ที่จะช่วยมี
เราจะพึงช่วย
เราจะพึงช่วย
เขาผู้นั้น
เขาผู้นั้น
ให้ได้รับความสุขทันที
ให้ได้รับความสุขทันที